ถ้าไม่อยากไตรกลีเซอไรด์สูง ถ้าไม่อยากความดันโลหิตสูงนะคะ คุณลองหันมาดื่มบีทรูทเป็นประจำดูนะ ในบีทรูทเนี่ยเขามีสารไนเตรตนะคะ ซึ่งสารไนเตรตจะมีส่วนช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือดทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีและในเรื่องความดันโลหิตนั้น
และ
มีงานวิจัยพบว่าถ้าหากว่าเราดื่มบีทรูทเป็นประจำเป็นเวลา 2 สัปดาห์ผู้ทดลองเนี่ยจะมีระดับความดันโลหิตลดลง
ในกลุ่ม
4-5 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ นอกจากนี้บีทรูทก็ยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กด้วย และสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องสิว สิวอักเสบ สิวหัวหนองต่างๆ ควรหาบีทรูทมาลองทานเป็นประจำได้เลย ในเรื่องของการอักเสบจะดีขึ้นด้วยล่ะค่ะรูทสามารถเอาไปทำได้หลากหลายเมนู
บีท
ไม่ว่าจะใส่ในโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าจะปั่นสมูทตี้ ชงดื่มกับน้ำเปล่าแบบนี้ หรือจะชงดื่มกับโซดาก็ย่อมได้ค่ะ อย่างวันนี้เราอยากจะให้บีทรูทเรามีความเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็เลยหั่นเลมอนแบบนี้มาใส่ค่ะ ก็สดชื่นดีนะ ดื่มตอนบ่ายได้เลย
อ๋อ
บีทรูทสามารถดื่มตอนเช้าหรือกลางวันหรือเย็นก็ได้นะง่ายตัวนี้เป็นเกรดออร์แกนิกด้วย
ชง
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากลองดื่มบีทรูทแบบออร์แกนิกเนี่ย ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือค่ะ